เอานะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว seed นะครับผมสำหรับหมู่บ้านที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในเวอร์ชัน 0.15.0 นะครับผมคือหมู่บ้าน Acacia นั่นเองนะครับผมที่มันจะทำด้วยไม้ Acacia นะครับผมที่ไม้ที่มันจะหาได้จาก biome savanna ไม้สีแดงๆอะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยซึ่ง seed ก็ seed ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description อีกครั้งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ซึ่งตอนเกิดมามันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับผมก็สักครู่นะครับ <laughs> โอ้จะอยู่แบบนี้เลยนะทำให้เราบินขึ้นมาครับอ้าวบินขึ้นอ้าวขึ้นมานะครับผม แล้วก็เลื่อนไปฝั่งซ้ายนะครับผมจะเจอทันทีทันใดนะครับว่านี่คือหมู่บ้านที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะสวยงามอีกแบบนะฮะก็โอเค ก็หมู่บ้านนี้จะไม่มีหมู่บ้านไอ้เอ้ยไม่มีบ้านไอ้เป็นเหล็กนะฮะไอ้บ้านเหล็กอะที่มันจะมีของให้อะนะครับ ก็ไม่มีนะครับผม seed นี้ก็ถือว่าเอาชีวิตรอดได้พอควรดีดีมากเลยแหละนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งบ้านมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะไม้ Acacia ก็ไม้ที่มันจะได้มาจาก biome เนี้ยครับนี่นะฮะแล้วมัน Amazing ตรงนึงก็คือว่าหมู่บ้านนะครับ มันติดกับ biome ธรรมดาครับ แล้วตรงนี้ครับ มันเป็นไม้ Acacia ได้ยังไงโดยที่มันเข้าเขต biome ไม้ธรรมดาแล้วอ่ะก็แปลกดีเนาะโอเคนะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเคนะผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้กันนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปแล้วครับผม Goodbye.